สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีชวด จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ พลังดวงของคนที่เกิดปีชวดครับกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนชะตาครั้งใหญ่ ของปี คุณกำลังจะเดินผ่าน ช่วงเวลา ที่มีทั้งแสงและเงา แม้หนูตัวเล็กๆจะอยู่ในโลกใหญ่ โตแค่ไหน ถ้าคุณรู้จังหวะวิ่งให้ถูกทาง คุณก็สามารถหนีแมวได้ ทุกตัวในโลกนี้จำไว้นะครับ ปีชวดเดือนนี้ เป็นจุดเปลี่ยนชะตาครั้งใหญ่ของปีครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำครับ เดือนนี้ ถือเป็นบททดสอบแห่งความอดทน อย่างแท้จริงผมบอกเลยนะครับ งานที่เคยนิ่ง อาจถูกโยกถูกเปลี่ยน มีคนเข้ามาแทรกแซงงานของคุณนะครับ บางทีอาจจะเจอหัวหน้าที่มาเปลี่ยนท่าที เปลี่ยนมุมมองกับตัวคุณนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้น เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ศิลปะของการเอาตัวรอดนะครับ ศิลปะของการปรับเปลี่ยน ใครที่ปรับตัวได้ไว คุณจะกลายเป็นคนที่องค์กร ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องตำแหน่งหรือผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงช่วงวันนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ปรับตัวให้ไว แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ เดือนนี้ เคลื่อน ดวงคุณจะเคลื่อนเข้าสู่ โชคลาภนะครับ โชคลาภนี้หมายความว่าโชคลาภด้านการทำธุรกิจนะครับ ลูกค้าเก่าจะเริ่มกลับมา งานที่เคยเงียบจะเริ่มมีคนติดต่อ และจะมีคนแนะนำนะครับ ลูกค้าเก่าจะแนะนำลูกค้าใหม่ แนะนำมาให้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของใช้ในบ้าน อาหารเครื่องดื่ม หรือธุรกิจออนไลน์ครับ จะเด่นเป็นพิเศษเลย แต่อยากให้ระวังช่วงต้นเดือนครับอาจจะเจอปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆครับ จากพนักงานหรือจากคู่ค้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณป้องกันได้ก็คือ อย่าตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปนะครับ พยายามใช้สติ ให้มากๆนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำงานอิสระหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ครับ ช่วงนี้เหมือนคุณจะ ถูกจับให้ถูกที่ถูกทางนะครับ โดยบังเอิญครับ งานจะเริ่มเข้ามาแบบต่อเนื่อง แต่ต้องขยันตอบรับนะครับ แอคทีฟให้มากๆครับ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไป สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมีแนวโน้มต่อยอดได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เริ่มเป็นโปรเจกต์เล็กๆ จะถูกต่อสัญญาระยะยาวครับ คนปีชวดที่ทำงานสายครีเอทีฟหรือเป็นงานพูดงานนักขายนะครับ คุณจะเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นในเดือนนี้นะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้มีแนวโน้มจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ดีแบบเหนื่อยนะครับ เหนื่อยแต่คุ้มไหมครับ เหนื่อยแล้วได้เงินผมว่าคุ้มนะครับ คุณต้องใช้แรงครับ ใช้เวลานะครับ และใช้ไหวพริบปฏิภาณเพื่อให้ได้เงินมา ต้นเดือนเนี่ยยังหมุนเงินแบบตึงๆนะ ผมใช้คำว่าหมุนแบบตึงๆนะครับ แต่กลางเดือนเป็นต้นไปครับ คุณจะเริ่มคล่อง โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากผลงานเก่า หรือได้เงินคืนครับ เงินคืนที่คุณรอก้อนนี้มานานแสนนานคุณมีโอกาสได้คืนในเดือนหลังวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ พอเงินเข้ามามันมีอะไรต้องแลกนะครับ ระวังของหายนะครับ เงินสูญหาย เงินสูญหายจากความ ไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ อย่าฝากใครถือเงินแทน และอย่าลงทุนเก็งกำไรอะไรเร็วๆ โดยที่คุณไม่มีความรู้ โดยที่ไม่ศึกษา ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะครับ หลายคนกำลังวางแผนเสริมโชค เสริมพลังงานด้านการเงินนะครับ บางทีการจัดเสริม เขาเรียกว่าจัดบ้านจัดที่ทำงานตกแต่งนะครับ ปรับกลิ่นที่ทำงานให้หอม ตกแต่งที่ทำงานให้มีต้นไม้นะครับ เขียวๆมองต้นไม้ปลอมต้นไม้เล็กๆเพื่อให้มองชุ่มชื่นหัวใจนะครับ ก็อาจจะทำให้ ดวงด้านการเงินเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ที่หลับที่นอนเนี่ยนะครับ ก็ลอง อ่า เขาเรียกว่าที่ให้ กลิ่นหอมนะ ปรับกลิ่นหอมนะครับ น้ำหงน้ำหอมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้จุดแล้วมันทำให้ห้องเรามีบรรยากาศที่ดีนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับ เดือนพฤศจิกายนนี้น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ครับ คุณจะรู้สึกถึงระยะห่าง ระยะห่างบางอย่างเนี่ย แม้จะอยู่ใกล้ แต่ใจคุณกลับเหมือนมันอยู่ไกล เหมือนอยู่คนละทาง เดือนนี้คุณต้องหมั่นพูด หมั่นคุยครับ อย่าปล่อยให้ความเงียบมากัดกินหัวใจคุณนะครับ ถ้าคุณผ่านพ้นกลางเดือนนี้ไปได้ พลังความรักจะกลับมาหวานอีกครั้ง ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนครับ คุณจะมีเรื่องให้ช่วยเหลือกัน มีเรื่องให้ต้องได้คุยกันนะครับ จนความสัมพันธ์คุณจะกลับมาแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน อันนี้ก็ลองก็ลองแบบพูดให้มากๆนะครับ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันเงียบครับ ส่วนคนโสดครับ เดือนนี้มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางหรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้นะครับ เป็นคนที่อบอุ่นนะครับ คนที่เข้ามาจะเป็นคนอบอุ่น ดูมีเสน่ห์ ดูเงียบๆนะครับ แต่ความรักครั้งนี้จะค่อยๆก่อตัวไม่เร็วเหมือนไฟไหม้ฟาง ถ้าคุณอยากให้ความรักครั้งนี้ยั่งยืนครับ ต้องให้เวลากับความรักครั้งนี้ให้มากๆนะครับ ส่วนสุขภาพนะครับ เดือนนี้ร่างกายของคุณเนี่ยต้องการแล้วนะครับ ต้องการพักจริงๆครับ สุขภาพชี้ให้เห็นว่าคุณมีแนวโน้มครับ จะปวดหัว นอนไม่หลับกระสับกระส่าย บางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้กำเริบ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหน้าคอมเยอะ หรือ เอ่อ เขา เขาบอกว่าถ้าทำงานหน้าคอมเยอะ อยากให้ระวังเรื่องสายตาและความเครียดนะครับ ช่วงกลางเดือนเนี่ย ผมอยากให้คุณหาเวลาพัก หรือเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ไปเที่ยวไปหาบรรยากาศอะไรที่มันรีแลกซ์ที่มันผ่อนคลายนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปแล้วเรารีแลกซ์แล้วนะครับ กลับมาก็ลองมาจัดโต๊ะทำงานใหม่นะครับ เปลี่ยนกลิ่นหอมในห้องทำงานนะครับ แค่นี้พลังงานในชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆนะครับ ส่วนโชคลาภนะครับ เดือนนี้นะครับ มักจะมาแบบไม่ได้ตั้งใจครับ เช่นเงินตกหล่นได้ของฟรี มีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยจ่ายแทน มีคนเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวนะครับ ถ้าคุณอยากเสริมโชค ควรทำบุญกับโรงพยาบาลหรือเด็กยากไร้ จะได้ผลแรงที่สุดนะครับ ปีชวดนะครับ ผมขอฝากชาวปีชวดทุกท่านเลยนะครับว่าดวงเราเนี่ยนะครับ เดือนนี้ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีส่งท้ายปีก็ว่าได้นะครับ แต่อยู่ที่คุณนะครับ จะปรับตัวเร็วไหม ถ้าปรับตัวเร็วคุณจะเก็บจังหวะครั้งนี้ได้มากนะครับ อย่ากลัวทางตันนะครับ ชาวปีชวด อย่ากลัวทางตัน เพราะหนูตัวเล็กๆเนี่ยยังเจาะรูออกจากกำแพงได้เลยนะครับ หนูตัวเล็กๆยังไม่ยอมแพ้แล้วเราอ่ะตัวใหญ่กว่าหนูอยู่ จะไปยอมแพ้ได้ยังไงถูกไหมครับ เดือนพฤศจิกายนนี้คือเดือนแห่งการฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนพลังของคนปีชวด หลังจากคุณเหนื่อยมาหลายเดือนครับ คุณจะเริ่มเห็นทางเดินใหม่ที่ชัดขึ้นชัดเจน การเปลี่ยนแปลงใดๆครับที่เกิดขึ้นตอนนี้ อย่าต้านมันนะครับ ปล่อยจอย ลุยไปกับมัน เพราะมันคือบททดสอบที่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ผมขออวยพรให้ทุกคนครับ ที่ฟังผมอยู่จนถึงนาทีนี้ ร่ำรวยเงินทองมั่นคงในจิตใจ แข็งแรงในกาย และมีโชคใหญ่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มหาเฮงทีวีไว้แน่นๆ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีกว่าเดิม ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับ ที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับผม